สบายดีเนาะสบายดีหมดสู่ผู้สู่คนสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้นสุวันนะพน CHANNEL เนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวอ้นก็สิพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการ ฝากเงิน เอาเงินเข้าเนาะเอาเงินเข้าในบัญชีในบัตร ATM เนาะโดยโดยการใช้ตู้ ATM เนาะ นี่เนาะ อ้นก็ได้เตรียมเงิน ไว้แล้วเนาะ เงินทั้งหมดนี่ก็ จำนวนสองล้านกีบเนาะ สองล้านกีบ จะมีอยู่ซาวใบเนาะอันนี้ก็คือเป็น เงินใบใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเลยพี่น้องเขาเอิ้นว่าใบละแสนกีบเนาะตัวนี้เนาะ ใบละแสน นี่ ใบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ ก็มีอยู่ จำนวนซาวใบเนาะซาวใบ ก็มีแต่ใบละแสนหมดเลยตัวนี้นะ เดี๋ยวบ่าวอ้นก็สิเอาเงินตัวนี้เนาะ ไป ไปฝากเงินในตู้ เพื่อเข้าไปในบัตร ATM เนาะ ไปเบิ่งกันว่าวิธีการ เอาเงินเข้าเนาะเข้าในบัตรเนาะต้องต้องเฮ็ดจั่งใด แต่ก่อนอื่นหมดหั้นเราก็ต้องเดินทางไปที่ตู้เนาะ ตู้อ่าฝากเงินเข้าบัตรก่อน ตู้ฝากเงินเข้าบัตรนี่ก็จะมีอยู่หลายบ่อนเดะอยู่ในนครหลวงเนาะ ที่อั่นบ่าวอ้นสิไปนี่ก็ อยู่อ่า บ่อนสาขาดงโดกเนาะตอนนั้นก็จะมีตู้เอา ตู้รับเงินเนาะตู้รับเงินเพื่อจะเอาเข้าในบัตร ATM เนาะ ตู้ที่รับฝากเงินในนครหลวงก็จะมีอยู่ที่ที่อ้นรู้นะก็จะมีอยู่อ่า สาขาดงโดกนี่เนาะที่ที่อ้นจะไปแล้วก็มีอยู่อั่นห้วยหงส์ตู้หนึ่งแล้วก็จะมีอ่า ตู้อยู่แคมป์ของเนาะอยู่ทางอันพุ่นละแคมป์ของทาง ทางแคมป์ฝั่ง ไทยพุ่นละ นะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิ ไปเข้าเอาเงินไปเข้าก่อน จำนวนสองล้านกีบเนาะไปไปเบิ่งกันทุกคนว่ามีวิธีการ เฮ็ดแบบใดคือคือกับคือกับการอั่นฝากเงินอยู่ในอยู่ในไทยบ่เนาะถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกอ้นแหน่เด้อว่าอยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าอยู่ลาวเขาจะเฮ็ดแบบนี้ไปเดี๋ยวอ้นพาไปเบิ่งเด้อ โอเคเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็มาฮอดตู้ที่จะรับฝากเงินเข้าไปแล้วเนาะ เข้าไปในบัตร ATM เนาะ ตู้อยู่นี่ก็จะมีอยู่สองตู้เนาะ ตอนนี้ก็เราก็กำลังลงรถกำลังสิไปต่อคิวเนาะ เพราะว่าก็มีคิวอยู่ ก็คือมีคนท่าอยู่ เราก็ต้องได้ต่อคิวเพื่อความเป็นระเบียบเนาะ อ่า เราก็ได้สอบถามเนาะ ตู้ทำอิฐหั้นมันใช้การบ่ได้เนาะ ก็เลยตู้ที่สองหั้นต้องใช้การได้แต่ตู้ที่สองเนาะ ก็ยืนท่ารอคิวจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็ฮอดคิวเราละ เราก็เข้าไปขั้นตอนมันก็บ่ได้ยากเด้พี่น้อง ก็มีแต่ว่าขั้นตอนแรกนะเราก็ยื่นป้อนบัตรเข้าไปเนาะ บัตร ATM ของเราเข้าไปมันจะมีช่องบอกให้ป้อนเข้าไปเนาะ จากนั้นเราก็เลือกเป็นภาษาเนาะ ว่าจะเอาภาษาหยัง ภาษาลาวบ่หรือว่าภาษาอังกฤษเนาะ มันก็จะมีบอกเนาะ ขั้นตอนง่ายๆเลยทุกคน แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเงินสดของเราที่จะเอาเข้านะเจ้า แน่ อันนี้เราก็เตรียมเตรียมเงินไว้แล้วก็มันก็จะมีบอกตามนั้นเลยตามขั้นตอนง่ายๆนะเจ้า ก็ค่อนข้างที่จะ จะช้าหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้ามันมีหลายใบมันการประมวลของระบบมันก็จะอาจจะช้าหน่อยหนึ่ง เราก็ต้องได้เอาเงินจัดให้เป็นระเบียบเนาะ เพื่อในการที่ว่าเอาเงินเข้าไปในตู้มันจะ จะง่ายเจ้า ก็จะมีปุ่มทั้งสองข้างบอกว่าให้กดตาม ตาม ตามที่ อั่น ตู้ขึ้นเนาะว่ากดแบบใดเฮ็ดจั่งใด มันก็จะมีบอกเป็นภาษาลาวเลยนะเจ้า สำหรับไผที่ยังบ่เคยเอาเงินเข้าก็ลองไปเอาเข้าเบิ่งเด้อ มันก็ง่ายง่ายเจ้า บ่ต้องย้านว่าจะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ การที่เราเอาเงินมาเข้าตู้นี่ก็มันก็สะดวกสบายเดะทุกคน เพราะว่าเราจะบ่ต้องไปนั่งท่าอยู่ในคิวเนาะ ในคิวในธนาคารน่ะ เพราะว่าอ้น อ้นเคยเอาเงินสดเข้าไปใน ไปว่าจะเข้าบัญชีนะ เข้าบัญชีอยู่ธนาคารน่ะ มันก็คนหลายโพดนะ มันแออัด ก็เลยว่าบ่อยากท่าโดน เราก็เลยว่าเอาเข้าตู้ดีกว่าเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็ได้เอาเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็นี่เนาะ ก็มีใบบิลมาเนาะ ใบบิลมันจะแจ้งเลยว่าเข้าเท่าใดเท่าใดเนาะ ตอนนี้ครั้งทำอิฐ อ่า อ้นป้อนเข้าไปเนาะ อ่า สองล้านเนาะ แต่มันจะเข้าอยู่หนึ่งล้านสองแสนกีบเนาะ เพราะว่ามันจะมีใบที่ถูก ถูกปฏิเสธเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆถ้ามันใบแบบว่า ใบเงินใบของเงินหั้นน่ะ มัน มันบ่อยู่ในสภาพที่ดีเนาะ เช่นใบอาจจะมี อ่า ความอ่อน แล้วก็อาจจะมันแข็งแหน่หั้นนะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวอ้นสิให้เบิ่งเนาะ ใบที่มันถูกปฏิเสธ นี่เนาะ เงินมันเก่าเนาะ เงินมันเก่าแล้วก็ มันเก่าแล้วก็มันมี อ่า ความอ่อนเนาะ มันซี้นะ ผ่านการแบบนำใช้ต่างๆเนาะ แล้วก็อีก ถ้าเป็นใบย่อแบบนี้เนาะ มันจะบ่เข้าพี่น้อง พี่น้อง นี่ ถ้าเป็นใบย่อๆแบบนี้มันจะบ่เข้าเนาะ แล้วก็มันก็ถูกปฏิเสธมาเนาะ จากนั้นเราก็ป้อนเข้าไปอีกเนาะ ครั้งที่สองเข้าอยู่ห้าแสนพี่น้อง เข้าห้าแสนเนาะ เข้าอยู่ห้าใบ ก็ถูกปฏิเสธออกมาสามใบนี้เนาะ บ่ บ่สามารถป้อนเข้าไปอีกแล้ว ถ้าว่าถ้าเรายังดื้อป้อนเข้าไปซี้นะ มันก็จะเฮ็ดให้ใบเงินฉีกขาดได้เนาะ ฉะนั้นเราก็เอาเข้าแต่ล้าน ล้านเจ็ดพอเนาะ ที่เหลือก็เอาไว้ใช้เนาะ นี่เนาะก็ตามที่ตู้อันนั้นเนาะมันก็จะรับอยู่ครั้งหนึ่งเนาะมันจะรับอยู่อ่าห้าสิบใบห้าสิบใบบ่ว่าจะเป็นใบใบซาวใบห้าสิบใบแสนเนาะมันจะรับอยู่ห้าสิบใบเนาะจำนวนใบเนาะแล้วก็เงินเนาะมันจะรับตั้งแต่ใบซาวพันเนาะใบซาวพันใบห้าสิบแล้วก็ใบใบละแสนกันพี่น้องแต่ว่าใบละพันสองพันหรือใบห้าพันซี้ตู้จะบ่รับเนาะอีกอย่างเนาะตู้มันจะรับเป็นเงินกีบพร้อมได้เอ่อเงินกีบแล้วก็เป็นเงินบาทพร้อมเนาะถ้ามีเงินบาทก็สามารถป้อนได้เนาะมันจะรับตั้งแต่ใบละหนึ่งร้อยขึ้นไปเนาะใบซาวซาวบาทพวกนี้จะบ่รับเนาะจะรับตั้งแต่ใบละใบละร้อยบาทพันห้าร้อยบาทจั่งซี้เนาะห้าร้อยบาทพันบาทเนาะแล้วก็มีเงินดอลลาร์เนาะเงินดอลลาร์ก็จะรับตั้งแต่ใบร้อยคือกันพี่น้อง อันนี้เนาะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยเนาะที่อ้นมาแชร์ให้ในมื้อนี้สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้นแหน่เด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะว่าว่าบ่าวอ้นสิไปเฮ็ดหยังเนาะบ๊ายบาย